สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง เช้าวันนี้นะครับต้องถือว่าน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ มีในส่วนของฝนฟ้าคะนองนะครับตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ถือว่ามาตามนัดนะครับในรอบนี้ พายุฤดูร้อนนะครับในช่วงนี้ก็จะเห็นนะว่ามีในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วนที่พัดเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้มีมวลอากาศเย็นนะครับมาปะทะกับอากาศร้อนเมื่อวานนี้หลายพื้นที่ก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ วันนี้ยังคงมีต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับต้องเตรียมรับมือต่อเนื่องวันนี้ในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับถ้าเริ่มจากช่วงเช้านี้นะครับก็ดูจากตรงนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ โซนแถวอุดรธานีนะครับหนองบัวลำพู ขอนแก่นนะครับ อุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นบ้านไผ่ร้อยเอ็ดนะครับ ศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับ กันทรลักษ์เดชอุดมโซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับโมเดลในช่วง5 นาฬิกาวันนี้ช่วงเช้าตรู่วันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของลักษณะโอกาสเกิดในส่วนของ พายุฤดูร้อนนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นจุดใหญ่นะครับหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ แล้วก็ แถวขอนแก่นลงมานะครับพลขอนแก่นประทายโคราชนะครับคูเมืองบุรีรัมย์สตึกนะครับบุรีรัมย์พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามนะครับสนมสุรินทร์นะครับศรีขอรภูมิสุรินทร์แล้วก็สังขะสุรินทร์ปรางกู่ ศรีสะเกษนะครับพยุหะเบญจรักษ์กันทรลักษ์สำโรงนะครับศรีสะเกษนะครับ นี่คือมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ในช่วง5 นาฬิกานะครับของวันนี้ช่วงเช้าตรู่วันนี้นะครับ พอไปดูช่วงสายนะครับ9 นาฬิกาสักประมาณดู8 นาฬิกาก่อนนะครับ8 นาฬิกาในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับยังพาดลงมาจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ แถว รอยต่อ3จังหวัดนะครับเลยอุดรธานีแล้วก็หนองคายนะครับน้ำสมนายูงสังคมแล้วก็ปากชมนะครับ แล้วก็พาดมานากลางหนองบัวลำพูนะครับ ชุมแพขอนแก่นรัตนภูมิบัวใหญ่โคราชนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ นี่คือในช่วง8 นาฬิกานะครับ ในช่วง8 นาฬิกาวันนี้ แล้วก็พอดูในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็จะเป็นโซนนี้นะครับประทายนะครับ ประทายโคราชรอยต่อระหว่างโคราชขอนแก่นแล้วก็มหาสารคามนะครับแล้วก็บ้านไผ่กุดรังขอนแก่นนะครับ โคราชโชคชัยคอนบุรีนะครับ มีโอกาสเกิดในส่วนของพายุแล้วก็ พอมาดูในช่วงสายนะครับช่วงประมาณ10 นาฬิกานะครับก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับ10 นาฬิกาดู พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ดูลักษณะฝนก็จะนะครับวิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับแถวปัวน่านนะครับ น่านแล้วก็อุตรดิตถ์มีโอกาสเกิดฝนนะครับตรงนี้โมเดล10 นาฬิกา แล้วก็แถวอีสานตอนใต้โคราชพยัคฆภูมิพิสัยโซนนี้นะครับ ขอนแก่นบางจุดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของโอกาสเกิดฝน พายุฤดูร้อนนะครับ ก็เนี่ยครับแถวงาวลำปางนะครับสองแพร่นะครับ แล้วก็ปัวน่านเชียงคำพะเยา นครไทยพิษณุโลกหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับหนองไผ่วิเชียรบุรีโซนนี้นะครับอุดรธานีก็มีโอกาสนะครับ เมื่อวานนี้ฝนก็ตกตั้งแต่บ่ายทั้ง มาต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของโซนอีสานตอนบน นี่คือโมเดลในช่วง 10 นาฬิกานะครับของวันนี้ ไปดูโมเดลในช่วงต่อไปนะครับช่วง 12 นาฬิกานะครับ ก็มีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับ ดูลักษณะฝนนิดนึงนะครับในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับนี่นะครับ ฝนเริ่มมีการกระจายตัวกันเข้ามานะครับ แถวขึ้นไปแถวพะเยาน่านนะครับ แล้วก็พิษณุโลก อุตรดิตถ์เพชรบูรณ์เลย อุดรธานี สุรินทร์นะครับ ระยองจันทบุรีนะครับ แล้วก็แถวโซนใต้มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของลักษณะพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนนะครับนี่นะครับก็คือจุดสีแดงแถวหล่มสักเพชรบูรณ์ ชุมแพขอนแก่นนะครับภูเรือเลยอำเภอเมืองเลย แล้วก็อุตรดิตถ์นะครับ เชียงคำพะเยาเชียงราย ฝั่งนี้จะเป็นอุดรธานีนะครับ นากลางหนองบัวลำพูกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับ มุกดาหาร อุบลราชธานีบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นพัทยาระยองนะครับ กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลก็มีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนนะครับ หัวหินประจวบคีรีขันธ์ทับสแกนะครับ มีโอกาสเกิดในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับ ที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดนะครับ นี่คือช่วง 12 นาฬิกาไปดู 13 นาฬิกาก็เริ่มมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับ แต่ยังคงอยู่โซนนี้นะครับ นครไทยพิษณุโลกภูเรือเลยนะครับ นากลางหนองบัวลำพูชุมแพขอนแก่นเพชรบูรณ์นะครับ พิจิตร แล้วก็สุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์น่านนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุดรธานี หนองคายนะครับ สกลนคร บึงกาฬนครพนม กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญขอนแก่นนะครับ พวกนี้มีโอกาสเกิด ในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองหมดนะครับปากช่องโคราช คอนบุรี แล้วก็สระแก้วนะครับชลบุรีนะครับ จันทบุรี แล้วก็ราชบุรี เพชรบุรี หัวหินนะครับ ประจวบคีรีขันธ์บางจุดนะครับ นี่คือโมเดลในช่วง 13นาฬิกา แล้วก็ถ้าไปดูฝนนะครับดูลักษณะ ฝนก็จะเห็นนะครับว่าเริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงบ่าย ตรงนี้เป็นบ่ายโมงนะครับ รอยต่อระหว่าง พิษณุโลกเพชรบูรณ์แล้วก็เลยนะครับ แล้วก็มีมาอุดรธานี แล้วก็ทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับ นี่คือ 13นาฬิกาวันนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ 14 ก็เพิ่มขึ้นนะครับในช่วงบ่าย2นะครับ วันนี้ ช่วงบ่ายถึงค่ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นครไทยพิษณุโลกหล่มสักเพชรบูรณ์ ชุมแพขอนแก่นเลย นากลางหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ สกลนครชัยภูมิ ปากช่องโคราชคอนบุรีนะครับชลบุรีพัทยาระยอง จันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นต่อเนื่องนะครับ หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับบางสะพาน เพชรบุรีนะครับทองผาภูมิกาญจนบุรีอุ้มผางตากนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับถ้าดูจากนี้ตรงนี้นะครับก็เข้มมากขึ้นนะครับก็คืออีสานเกือบทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่นครพนมมุกดาหารมาสกลนครอุดรธานี หนองคายหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิ โคราชร้อยเอ็ดมหาสารคามยโสธรอำนาจเจริญนะครับ กาฬสินธุ์ มาจนถึงอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับมหาสารคามโคราช แล้วก็มาถึงในโซนทางด้านตะวันออกนะครับจันทบุรีตราด ฉะเชิงเทรากรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ฝั่งนี้มาทางด้านภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็หลายพื้นที่เช่นเดียวกัน พิษณุโลกนะครับเพชรบูรณ์ แล้วก็น่านนะครับขึ้นไปถึงน่านขึ้นไปถึงพะเยาฝั่งนี้ก็เป็นสุโขทัยกำแพงเพชรตากนะครับ อุทัยธานี กาญจนบุรีนะครับเพชรบุรีราชบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับบางสะพาน นี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับในรูปแบบของ พายุฤดูร้อนตรงนี้โมเดล 14 นาฬิกาวันนี้นะครับ ไปดูโมเดลช่วง 15 นาฬิกาก็ ยังคงเป็น จุดเดิมนะครับยังคงเป็นจุดเดิมในส่วนของโมเดล 15 นาฬิกา พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับยังคงมีในจุดเดิมพอ 16 นาฬิกานะครับ 16 นาฬิกาก็กระจายตัวกันมากขึ้นครับครอบคลุมเกือบทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่โซนทางด้านภาคอีสานนะครับรอยต่อระหว่างอีสานกับภาคเหนืออีสานกับภาคกลางรวมทั้ง ภาคตะวันออกภาคตะวันตกฝั่งนี้นะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคใต้นะครับ ภาคใต้เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับถ้าดูจาก โมเดลตรงนี้นี่นะครับก็จะเห็นนะครับจุดนี้เน้นมาทางด้านโซนอีสานตอนล่างแล้วนะครับในช่วง 4 โมงเย็นนะครับ 16 นาฬิกากาฬสินธุ์นะครับมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษ ยโสธรร้อยเอ็ดนะครับกาฬสินธุ์ แถวนครพนมนะครับนครพนมน้ำสมนายุงอุดรนะครับนครพนมบึงกาฬบางจุด มหาสารคามนะครับโคราชชัยภูมิบุรีรัมย์ นางรองนะครับศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับมีโอกาสเกิด พายุฝนฟ้าคะนองนะครับพายุฤดูร้อน แล้วก็ปากช่องนะครับปราจีนบุรีสระแก้ว วิเชียรบุรีบำเหน็จนรงค์นะครับอุทัยธานีนครสวรรค์ หนองบัวนะครับหนองไผ่วิเชียรบุรีพิจิตรพิษณุโลก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกาญจนบุรีสวนผึ้งราชบุรีเพชรบุรีนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ พอ 17 นาฬิกานะครับพอช่วง 17 นาฬิกา 18 นาฬิกานะครับก็ยังเป็นจุดนี้นะครับตรงนครพนม แถวนี้สกลนครแล้วก็ อุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์พยัคฆภูมิพิสัย นางรองนะครับโคราชปากช่อง สระแก้วนะครับขออภัยนะครับลพบุรีนะครับสระบุรี แล้วก็ นครสวรรค์นะครับ เพชรบูรณ์ กาญจนบุรีนะครับโซนนี้นี่คือโมเดลในช่วง 18 นาฬิกานะครับ 6 โมงเย็น ก็ไปดูช่วงหัวค่ำนะครับฝนก็เริ่มที่จะหายไปนะครับก็หลักๆก็จะอยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ตรงนี้จุดนี้นะครับน่าสนใจ 20 นาฬิกาแถวอำนาจเจริญนะครับชานุมานนะครับมีโอกาสเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ นี่คือภาพรวมของวันนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนต่อเนื่องมาจากตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะของพายุฤดูร้อนรอบนี้นะครับก็ได้น้ำพอสมควรในส่วนของท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ เฝ้ารอในส่วนของน้ำมาเติมนะครับนี่นะครับถ้าดู ให้ดูภาพรวมโมเดลพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับนี่นะครับก็ดูการกระจายตัวนะครับ ก็จะเห็นว่าช่วงบ่ายถึงค่ำ มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้านี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแอปพลิเคชัน windy.com นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ